ณ หมู่บ้านแสนสุข มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วย พ่อปอ แม่พิมพ์ และน้องพีค เป็นครอบครัวที่อบอุ่น น้องพีคเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ น้องพีคกลับมาจากโรงเรียนแล้ว วันนี้น้องพีคไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนมาด้วยครับ สนุกมากเลย น้องพีคขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวพ่อตามไปนะลูก
ลูกเราขยันจังเลยนะพ่อ น่ารักจริงๆเลย
แล้วพ่อก็เดินตามน้องพีคเพื่อไปสอนการบ้าน และในเย็นวันนั้นที่บ้านของน้องพีคจัดงานเลี้ยงวันเกิดบริเวณสวนข้างบ้าน ซึ่งวันนี้แม่พิมพ์เข้าครัวทำอาหารเองทุกอย่าง
ฮ่า ทำอาหารเกือบเสร็จทุกอย่างแล้ว เหลือแต่ลูกชิ้นทอด ของโปรดของน้องพีค เอ๊ะ เราลืมซื้อลูกชิ้นมานี่นา ลองดูในตู้เย็นดีกว่า
ว่าแล้วแม่พิมพ์ก็จัดการหาลูกชิ้นในตู้เย็น
นี่ไง เจอแล้ว จำได้ว่าเราซื้อมาเมื่อสองสัปดาห์ก่อน มันคงยังไม่เสียหรอกนะ
และแล้วแม่พิมพ์ก็จัดการเอาลูกชิ้นมาทอดอย่างขมักเขม้น ที่งานเลี้ยงบริเวณสวนข้างบ้านเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสวยงาม พร้อมทั้งอาหารบนโต๊ะมากมาย ทั้งบาร์บีคิว ต้มยำ ลูกชิ้นทอด คุกกี้ ที่แม่พิมพ์เตรียมไว้
คุณแม่ครับ อาหารเยอะแยะเลย น้องพีคจะทานให้หมดเลยครับ
เดี๋ยวลูกไปล้างมือก่อนจ้ะ
ไม่ น้องพีคหิว น้องพีคอยากทาน
ว่าแล้วน้องพีคก็ไม่ล้างมือตามที่คุณแม่บอก แถมยังใช้มือจับอาหารเข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย และในคืนนั้นเองหลังจากงานเลี้ยงจบลง น้องพีคกลับไปห้องไปอาบน้ำและเข้านอน พอถึงเวลาประมาณสี่ทุ่ม เกิดอะไรขึ้นกับน้องพีคของเรา
คุณแม่ครับ ช่วยน้องพีคด้วย
น้องพีคเป็นอะไรลูก ลูกแม่
ลูกพ่อ
พ่อครับแม่ครับ น้องพีคปวดท้อง ถ่ายเป็นน้ำสามครั้ง และอาเจียนด้วยครับ
สงสัยลูกจะท้องเสียแล้วล่ะพ่อ เดี๋ยวแม่จะไปชงเกลือแร่ให้ลูกก่อนนะ
หลังจากนั้นน้องพีคได้จิบเกลือแร่ เวลาผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง น้องพีคอาการไม่ดีขึ้น ยังคงเข้าห้องน้ำอีกสามครั้ง และยังมีอาการปวดท้อง ริมฝีปากแห้ง และอ่อนเพลียมากขึ้น คุณแม่เห็นอาการไม่ดีจึงรีบนำน้องพีคส่งโรงพยาบาล
โอ๊ย แม่ครับ น้องพีคปวดท้องไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวแม่พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะลูก
แม่พิมพ์พ่อปอมาที่ห้องฉุกเฉิน คุณแม่พิมพ์ไปยื่นบัตรที่ช่องบัตร แล้วรอเรียก ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดัน ซักประวัติ และนั่งรอเรียกเข้าห้องตรวจ ผ่านไปสิบนาที น้องพีคก็ได้เข้าห้องตรวจ
เชิญน้องพีคพบคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ ช่วยลูกดิฉันด้วยนะคะ ลูกดิฉันถ่ายไม่หยุดเลยค่ะ
ถ่ายมากี่ครั้งแล้วครับ
น้องพีคถ่ายเป็นน้ำห้าครั้ง และอาเจียนด้วยค่ะ
แล้วเมื่อตอนเย็นน้องพีคไปทานอะไรมาครับ
พอดีที่บ้านมีงานเลี้ยงวันเกิด ฉันเลยทำบาร์บีคิว คุกกี้ ลูกชิ้นทอด ให้น้องพีคทาน แต่ฉันเอาลูกชิ้นในตู้เย็นที่ซื้อมาไว้นานแล้ว คิดว่ามันคงยังไม่เสีย เลยเอามาทอด แล้วตอนที่ทานน้องพีคก็ไม่ได้ล้างมือก่อนทานอาหารด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอตรวจร่างกายน้องพีคก่อนนะครับ น้องพีคตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ยังปวดท้องอยู่ครับ
เออ น้องพีคท้องเสียเฉียบพลัน ต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการนะครับ
น้องพีคก็ได้มานอนที่ตึกเด็ก เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนอนบนเตียง คุณแม่พิมพ์เฝ้าอยู่ที่เตียง
คุณแม่ครับ น้องพีคไม่อยากนอนโรงพยาบาลเลย
น้องพีคจะต้องนอนโรงพยาบาลดูอาการนะคะ เพื่อให้น้ำเกลือและยา ถ้าน้องพีคหยุดถ่ายอุจจาระและมีอาการดีขึ้น ก็สามารถกลับบ้านได้นะคะคนเก่ง
น้องพีคได้ฟังที่พยาบาลใจดีพูดจึงหายงอแงและกลับไปที่เตียง สามวันต่อมา น้องพีคก็หยุดถ่ายอุจจาระและอาการดีขึ้น หมอจึงอนุญาตให้กลับบ้าน ก่อนจะกลับบ้าน คุณพยาบาลใจดีก็มาแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันไม่ให้เกิดโรคท้องเสีย
น้องพีคจะได้กลับบ้านแล้ว ก่อนกลับบ้านพยาบาลจะสอนวิธีการป้องกันตนเองจากโรคท้องเสียนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องมาทราบสาเหตุการเกิดก่อนนะคะ โรคท้องเสียเฉียบพลันนี้เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ โดยเชื้อจะเข้าทางระบบทางเดินอาหาร หลังจากที่เชื้อเข้าไปแล้ว จะทำให้เกิดอาการปวดท้อง ถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้ง คลื่นไส้อาเจียน หากสูญเสียน้ำจากการถ่ายมาก จะทำให้ร่างกายขาดน้ำ โดยจะมีอาการริมฝีปากแห้ง ผิวแห้ง อ่อนเพลีย มีไข้ได้ หากมีอาการขาดน้ำมากๆ อาจทำให้เกิดภาวะช็อกหรือหมดสติได้ สำหรับวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้อีก น้องพีคและคุณแม่สามารถทำได้นะคะ โดย ข้อ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนปรุงหรือรับประทานอาหาร และภายหลังจากถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ข้อ สอง เลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ สะอาด ไม่ทานอาหารที่สุกๆดิบๆ และอาหารที่เก็บไว้นานๆ ข้อ สาม ดื่มน้ำที่สะอาด โดยน้ำต้มสุกจะดีที่สุด ข้อ สี่ กำจัดขยะมูลฝอย เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวัน
คุณพยาบาลยังให้ความรู้เพิ่มเรื่องการปรุงอาหารให้เด็กทานด้วย คือ ไม่ทำอาหารที่มีรสเผ็ดให้เด็กทาน เพราะว่าเด็กระบบการย่อยอาหารยังไม่ดีเหมือนผู้ใหญ่ จะทำให้ท้องเสียได้ง่าย
ขอบคุณนะครับ คุณพยาบาล น้องพีคจะเอาไปบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยนะครับ จะได้ไม่มีใครท้องเสียเหมือนน้องพีคอีก
แม่ก็จะไม่เอาอาหารที่เก็บไว้นานๆ มาปรุงอาหารให้น้องพีคทานอีกแล้วนะคะ ขอบคุณคุณพยาบาลมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หลังจากวันนั้นน้องพีคก็ไม่มีอาการท้องเสียอีกเลย เพราะคุณแม่ทำอาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ให้น้องพีคทานทุกวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อาหารนอกจากจะให้ประโยชน์แล้ว อาจจะให้โทษ ถ้าหากนำอาหารที่ไม่สะอาด เก็บไว้นานๆ หรือหมดอายุ มาปรุงอาหารก็จะทำให้เกิดโรคท้องเสียเหมือนน้องพีคได้นะคะ และที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนรับประทานอาหารนะคะ
นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เราตอบคำถามทดสอบความรู้กันดีกว่า ว่าเราได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้าง งั้นเรามาดูคำถามข้อแรกกันเลย ข้อ หนึ่ง น้องพีคป่วยเป็นโรคอะไรคะ
ท้องเสียเฉียบพลันในเด็กครับ
ข้อ สอง ทำไมน้องพีคถึงท้องเสีย
น้องพีคไม่ล้างมือก่อนทานอาหาร และทานอาหารที่เก็บไว้นาน
ข้อ สาม น้องพีคมีอาการอย่างไรบ้าง
มีอาการปวดท้อง ถ่ายเหลวเป็นน้ำ อาเจียน อ่อนเพลีย ริมฝีปากแห้ง
ข้อ สี่ ท้องเสียแล้วจะทำอย่างไร
อันดับแรก จิบน้ำเกลือแร่ ชดเชยน้ำที่เสียไป หากยังถ่ายเหลวหรืออาเจียนไม่หยุด มีอาการอ่อนเพลียมากขึ้น ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษา โดยต้องนอนที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการ ให้น้ำเกลือและยาฆ่าเชื้อ
ข้อ ห้า ถ้าไม่อยากท้องเสียต้องทำอย่างไร
หนึ่ง ต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนปรุงหรือรับประทานอาหารและภายหลังถ่ายปัสสาวะและอุจจาระ สอง เลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ สะอาด ไม่ทานอาหารที่สุกๆดิบๆ อาหารที่เก็บไว้นานๆ สาม ดื่มน้ำที่สะอาด โดยน้ำต้มสุกจะดีที่สุด สี่ กำจัดขยะมูลฝอย เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวัน